สวัสดีครับผมสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม กสิโทเอาแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมคือเก่าพี่น้อง หลุดก็เอาคือเก่าตามคือเก่าเนาะพี่น้อง มันก็มีงวดเข้างวดหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่อย่าว่ากัน คันบ่มักเฮาก็เบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเบิ่งไปก่อน ซ่อมๆไปก่อนก็ได้พี่น้องคันบ่มักเพราะว่าเลขพอสร้างเพิ่นก็หลุดหลายงวดแล้วเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆลาวพัฒนาเมื่อคืนมันเลขเบิ้ลนี่แล้วล่ะ ห้าหนึ่งหนึ่งนี่แล้วเลขล่างก็คือแปดห้าเนาะพี่น้องเนาะ แปดห้าพี่น้อง ของพอสร้างเพิ่นหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีจักตัวพี่น้องเลย แต่ว่าก็มีอยู่แล้วเลขห้า แต่บ่มีแปดเนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าพี่แปดเพิ่นมาอยู่หลักร้อยพี่ ของพอสร้างเพิ่นก็เลย บ่เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัย บ่ว่ากันเนาะ คันบ่มักเฮาก็ บ่จัดบ่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแค่แนวทางซื่อ เนาะ เอาไหมบาดนี้ ยี่สิบเจ็ด ค่ำบันไดก็ต้องโทรเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นไปทำงาน มันบ่คักนี่ว่าจังบ่เข้า ต้องช่างคมตำลาวคักๆมันจังขี้เข้า วิ่ง บน ล่าง ติด มันคือสิเลิกงานแล้วล่ะติ ห้าโมงครึ่งล่ะ เอ้าบ่แม่นพอได้เลิกตัวนี้
นี่เลิกเนาะหัวแต่สิบ
เอ้าว่ามันห้าโมงแล้วบ่แม่นตัวนี้
สิบหกสามสิบ
โอ้ย ไว้เดี๋ยวพี่น้องหัวแต่สี่โมงนึงว่ามันห้าโมง หลงข้าว หลงสาวโทรไม่พี่น้อง ลงโทรไปแต่สี่โมงครึ่งคน ลืมคิดพอว่าเพิ่นทำงาน โทรใหม่ อะโลพ่อสร้าง
ครับผม
เลิกงานแล้วบ่
เลิกแล้วครับ
โอ้ย หลงสาวโทรไปแต่สี่โมงครึ่ง
ครับผม
ลืมข้าวเฝ้าปิด ฮอดบ้านแล้วบ่
ครับอยู่ในบ้านนะ
โอ้ไว้มาขอลาพัฒนาพ่อสร้าง
ครับผม
เรียกกันเป่ามันเบิ่นมันบ่เข้า
ครับ
เบิ่นดีแท้ๆ
อืม
เอาเรียกวิ่งตัวไหนพ่อสร้าง
เดี๋ยวครับสูงกันครับผม
เอาเลยบ่ต้องเฝ้า
เอาสำลาก่อน วิ่งสองกับสาม
สอง สาม
ครับผม เลขติดกับหกเจ็ดแปด
หก เจ็ดแปด
ครับผม จับคู่กับสองหก
สองหก
ครับสองเจ็ด
สองเจ็ด
สองแปด
สองแปด
ผมสามหก
สามหก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สามแปด
ผมเลขสามตัวหนึ่งสองหก
หนึ่ง สอง หก
ครับผมเจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดเนาะ
ครับผม
เจ็ดสองแปด
วิ่งวิ่งวิ่งสอง
เลขวิ่งเน้นสองนั่นวะ
ครับผม สองตัวสองหกกับสองแปด
สองหกสองหกสองแปดดิ
ครับผม
ส่วนสามตัวเด้
เจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดนั่นวะ
ครับผม
อ๋ออันนี้คือตัวเน้นเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณในไลน์พอสร้าง
ครับผม
ครับสวัสดีครับ เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาบาดนี้ ตัวเด่นตัวเด่นก็ได้ หกคู่หกหางบนล่างไปกลับ ส่วนเลขวิ่งนี่สองกับสามเพิ่นเน้นสองแล้วพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นสอง ส่วนสองตัวเน้นนี่ ตัวเด่นตัวเน้นนี่ ไงบังเกิงสี่ละ ตัวน้อยเลย เนี่ย อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา อันนี้คือลาวพัฒนาของพอสร้างเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาสองห้าหกแปดนี่เพิ่นให้ วิ่งรูดบนล่าง สองกับสามเพิ่นเน้นสองเด้อพี่น้องเด้อเส้นเหล็กติดเหล็กวิ่นนี่ก็แม่น หกเจ็ดแปด เพิ่นก็ส่วนจับคู่เด้อพี่น้อง สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด ส่วนเลขสามตัว หนึ่งสองหกนี่เป็นตัวร่อง ตัวเด่น เจ็ดสองแปด เจ็ดสองแปดเป็นตัวเน้น สองตัวเน้นสองหกสองแปด เลขอะหกคู่บนล่างไปกลับได้พี่น้องได้หกคู่ หกคู่หกหางบนล่างไปกลับ เลขพอสร้างเพิ่นก็บ่ได้ปักหลักจากงวดดอกพี่น้องบ่ได้ปักหลักสิบหลักหน่วยดอกพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาขอบคุณพอสร้างคมอีกเทียหนึง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม